นิพพานกันเอาแค่นิพพานเถอะ ใกล้ๆดีหรือไง ใกล้ดีนะ นิพพานนี่ไปไม่ยาก ตอนนี้ทุกคนก็ห่วงตัวเอง ว่าหนึ่งถ้าประกอบกิจการงาน บางคนก็ไม่หนี้สินรุงรังบ้าง บางคนก็เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ไม่ส่งดอกเบี้ยบ้าง มันก็กลุ่มกลุ่มไหม บางคนไปซื้อถ่านก็ซื้อไม่ค่อยได้ตำรวจสกัดอย่างเท่าแก่ <laughs> มันก็ยุ่งไปหมดนะ บางทีก็มีอาการป่วยไข้ไม่สบายความปรารถนาไม่ค่อยสมหวัง ในบกพร่องบ้านยากสอนยากเดินด้านมาอะไรบ้างมันก็ยุ่งไปทุกอย่าง เราก็คิดว่าคนอย่างเราเนี่ยเราจะไปนิพพาน อาจจะปรามาสตัวเอง ถ้าก็อย่าลืมบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าถ้าทุกคน ถ้ามีกำลังใจไม่ถึงนิพพานจริงๆก็ไม่มีใครนึกถึงนิพพาน เรื่องการนึกถึงนิพพานนี่มาต้องมีบารมีเต็มถึงขั้นสูงสุดที่เรียกว่าปรมัตถบารมี บารมีท่านแบ่งไว้เป็นสามส่วนคือบารมีต้นท่านเรียกบารมีเฉยๆคนประเภทนี้จะนึกถึงนิพพานไม่ได้ อาจจะเก่งแค่ทานกับศีล เลี่ยงเก่งนะ บารมีอย่างกลางเรียกว่าอุปบารมี ถ้าพวกนี้ก็ยังไม่นึกถึงนิพพาน ถ้านึกถึงพรหมนึกถึงได้เพราะเจริญกรรมฐานถึงขั้นพรหมได้เป็นฌานสมาบัติได้ ถ้าบอกว่าถ้าเราไปนิพพานกันเถอะถ้าวันนี้บอกจะไม่ไหวกำลังไม่พอ นี่คนที่นึกถึงได้ต้องมีบารมีเป็นปรมัตถบารมี นี่คำว่าปรมัตถบารมีนี่ท่านอาจจะถามว่า ก็อย่างผมหรืออย่างฉันเป็นปรมัตถบารมี ทำไมยังมีความโกรธจะมีอยากได้โน่นอยากได้นี่ไอ้นี่เป็นของธรรมดา เพราะกำลังบุญส่วนใหญ่ยังเข้ามาไม่ถึง อย่างดูตัวอย่างเช่นสุปาพุทธกุฏิ สุปาพุทธกุฏินี่เป็นขอทาน แต่ว่าเป็นคนมีบารมีดีฟังเทศน์จากพระเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบันเห็นไหมนะ อย่างแต่องคุลิมามีฆ่าคนเกินพันคน ถ้าต่อมาก็เป็นพระอรหันต์ อย่างท่านสุปาพุทธกุฏิฆ่าคนฆ่าคนเกินหมื่นคน และในที่สุดก็เป็นพระโสดาบันก่อนตาย แล้วตัดบาปไป ถ้าอย่างเราเราพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน เราไม่ทำความชั่วถึงขนาดนั้น ความดีเรามีมากกว่าความชั่ว ถ้านึกถึงด้านความชั่วอย่างเดียวก็คิดว่าน่าท้อใจ แต่ควรจะนึกถึงความดีบ้างความดีก็คือหนึ่งทานการให้เราเคยให้ทานไหม การให้ทานเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ สองศีลเคยรักษาไหม ก็เคยรักษา ศีลเป็นปัจจัยตัดโทสะความโกรธ ฉันเจริญภาวนาเคยทำไหมเราเคยทำ ภาวนาเป็นปัจจัยตัดโมหะความหลงการนึกปณิพานมีแค่นี้ แต่ในการที่จะไปกันจริงๆเนี่ยตอนใกล้จะตาย บุญเราทำแล้วทุกคนทำมากบ้างน้อยบ้างทำก็ทุกวัน เอ๊ะทุกวันหรือเปล่าของเราเนี่ย ฮะไปชาติทำบุญทุกวันหรือเปล่า เรารู้จักยกมือไหว้คนนี่มันเป็นบุญนะ รู้จักชมคนก็เป็นบุญใช่ไหมบุญนี่ว่าดี ไม่ใช่ต้องไปใส่บาตรพระทุกวันไม่จำเป็นอย่างนั้นนะ รู้จักไหว้พระที่บ้านก็เป็นบุญรู้จักภาวนาก็เป็นบุญภาวนาน้อยก็เป็นบุญภาวนามากก็เป็นบุญ จะถือว่าเล็กน้อยไม่ได้คำว่าความดีถือว่าเล็กน้อยไม่ได้ ในเมื่อบุญเราทำกันอยู่เสมอๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมามาที่นี่ก็ทรมานกันทั้งสามวันสี่วัน ฮะ มานั่งแบบนี้ที่ก็ใครจองต่างคนต่างจอง ที่นี่ที่ของฉัน ที่หลังเราเจ้าเขียนชื่อไว้นะ เอาสีสีน้ำมันเขียนชื่อไว้ อย่างนี้ถ้ากำลังใจที่เป็นกุศลจริงไม่มีนั่งทนไม่ไหว มันเมื่อยและทรมานมาก กำลังใจต้องเป็นมหากุศลจริงๆจะนั่งอยู่ได้อย่างนี้จึงชื่อเป็นปรมัตถบารมี ถึงแม้เป็นปรมัตถบารมีก็ยังไม่เป็นอรหันต์จะไปนิพพานได้ยังไงก็ขอพูดตอนจบ ตอนจบของคนไม่ใช่จบของเรื่อง คนเราจบตรงไหน ไปชาติ รู้ไหมจบตรงไหน แช่ลงอ่ะ แหมถ้าปากพงาบพงาบ คนเราจบตรงตาย ถ้าตายไปแล้วจบวันนั้นนะ ฉันก็เหมือนกันถ้ายังพูดได้ไม่จบหรอก อีตอนที่มันจะจบธรรมดาทางพุทธบริษัททุกอย่างมันจะสลายตัว หนึ่งราคะความรัก สองโลภะความโลภ สามโทสะความโกรธสี่โมหะความหลง ไอ้กิเลสทั้งสี่ตัวนั้นมันจะสลายตัวเพราะอะไรเพราะทุกข์ทรมาน ร่างกายเราจะถูกทรมานอย่างหนัก จะมีทุกขเวทนามาก เวลานั้นแขนขาก็ยกไม่ขึ้นใช่ไหม พูดก็จะไม่ไหวจะไปรักใครอ่ะ นางสาวเจ๊กนางสาวไทยที่ไหนก็ไม่เอาแล้วใช่ไหม ต่อให้นางสาวญี่ปุ่นก็ไม่ไปสนใจ แล้วว่าใครเขาบอกทองคำที่ไหนก็ไม่อยากจะได้เพราะอะไรมันทุกข์ทรมานมากมันปวดเจ็บไปหมด เวลานั้นจะมีความรู้สึกว่าโลภะความโลภไม่มีในใจเพราะร่างกายถูกทรมานมาก สองราคะความรักไม่มี นึกความรักไม่ออก สี่โทสะสามความโทสะความโกรธเจอโกรธใครเขาไหว ไปตีใครเขาไหวก็ไม่มี ก็ถ้าทั้งสี่โมหะความหลง ไอ้ความหลงที่ร่างกายมันดีแล้วไม่มีอีกแล้ว มันตัดตัวที่ร่างกายตัวเดียว การปณิพานที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ที่พระเจ้าบอกว่าเห็นร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันจะของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่เป็นในเรา ถ้าร่างกายเรายังดีอยู่แต่ยังคิดว่าร่างกายของเป็นเราเป็นของเราอยู่ ตอนนั้นจะมีความรู้สึกร่างกายเป็นเราเป็นของเราไม่มีแล้วมันเจ็บมันปวดทั้งหมด และอาศัยที่มีทุกขเวทนามาก และอาศัยบุญที่บรรดาทั้งหลายทำรวบรวมกันไว้มากบ้างน้อยบ้างตามกาลเวลา มันจะมีการรวมตัวขึ้น อำนาจของทานอำนาจของศีลอำนาจของภาวนาทั้งสามอย่างจะเกิดรวมตัวขึ้นในขณะที่ป่วย ความจริงป่วยไม่ทันหนัก พอเริ่มป่วยถ้ามันจะตายจริงบุญทั้งหมดจะรวมตัวกัน ถามว่ารู้ได้ยังไง ฉันตอบไม่ยากฉันเคยตายหลายหนใช่ไหม แม้เมื่อมันรวมตัวกันจริงมันจะตัดเป็นสังขารุเปกขาญาณเฉยๆมันจะมาเองเราไม่ต้องบังคับมัน จิตใจจะวางเฉยในร่างกายของเราร่างกายคนอื่น แม้แต่ทรัพย์สินต่างก็ไม่สนใจ มีความรู้สึกถึงว่าเวลานี้เราจะตาย ถ้าเวลานั้นถ้าจิตใจเราเคยชินกับนิพพานอารมณ์จะจับในนิพพานโดยเฉพาะ ถ้าอารมณ์จับนิพพานโดยเฉพาะในขณะนั้นถ้ามันจะตายจริงๆก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยาก จะบอกว่าทุกขเวทนามีหนัก จะนึกถึงนิพพานได้ยังไง ก็ขอตอบให้ทราบว่าคนจะตายทุกคนเห็น ถ้าตายจะไปนรกจะเห็นกองไฟ เห็นป่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นก้อนเนื้อจะเกิดเป็นคน เห็นสิ่งที่เป็นบุญกุศลจะไปสวรรค์ ถ้าคนจะไปสวรรค์เนี่ยไปนิพพานเป็นพรหมโลกเป็นต้น เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเต็มไปหมดในจักรวาล ถ้าบุญบารมีเรายังไม่ถึงนิพพานเทวดาจะชวน ฉันอยู่สวรรค์ชั้นนั้นฉันอยู่สวรรค์ชั้นนี้ไปอยู่กับฉันเถอะเพราะที่ฉันอยู่สบาย นี่มันก็ลืมมาทุกเวทนาใช่ไหม ถ้าเราจะไปนิพพานจริงเราจะเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหน้า พระอริยสงฆ์จะอยู่เบื้องหน้า ลองไปจะเป็นพรหมลองออกไปทีจะเป็นพระเทวดากับนางฟ้า ตอนนั้นร่างจิตใจมันจะลืมทุกขเวทนาทั้งหมดจิตใจจะเพลิดเพลินความสวยสดงดงามของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ของเทวดาและนางฟ้า แต่ท่านก็จะมีเสียงแนะนำบอกเจอเธอจงไปนิพพานบ้านของเธออยู่ตรงนี้ เมื่อถึงวาระจิตหลุดออกจากกายก็ไปนิพพานทันทีนี่เป็นของไม่ยากนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับญาติโยมพุทธบริษัทที่ได้มโนยิธิ เคยไปนิพพานมาแล้ว ให้ไปทุกวัน ก่อนจะหลับใช้เวลาสักสองนาทีเอาหัวถึงหมอนก็นอนก่อนก็ได้ ก่อนจะหลับใช้เวลาสักสองนาทีตั้งใจจับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง ถ้าพุ่งจิตไปที่นิพพานถ้าตั้งใจคิดว่าถ้าเราตายมาอะไรเขามาที่นี่เมื่อนั้น เพียงเท่านี้จิตมันจะชินบรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกคนทำเพียงแค่เท่านี้เมื่อเราตายมาอะไรปณิพานมานั้น